สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะนำรถที่เรียกว่า ใครที่กำลังหารถครอบครัวอยู่คันนี้เนี่ย น่าใช้มากๆเลยสำหรับตัวรถ SUV อเนกประสงค์แบบนี้นะคะ แล้วก็ดูดีไซน์ออกจะใหญ่แล้วก็ดูสปอร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Innova นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ 2.0E นะคะ รถเป็นปี 2018 เลยสำหรับคันนี้นะ ด้านหน้าไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มีด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะคันนี้ กระจังหน้าออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นตัดสเกิร์ตด้านล่างนี่จะเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้พร้อมด้วยโลโก้ Toyota นะ ทำให้ดูแล้ว โฉบเฉี่ยวค่ะ ดูลงตัวเส้นสายของเขาก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามสำหรับ ด้านหน้าของเขานะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะว่าด้านข้างจะมีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นล้อเดิมๆมาจาก โรงงานนะคะ เป็นล้อขอบ 16 นะ ด้านในเป็นล้อกระทะนะ แล้วก็จะครอบเป็นลายแม็กมาให้นะคะ ก็ดูสวยงามอยู่ค่ะสำหรับคันนี้ อ่ะ เรามาดูด้านข้างว่าตัวไฟเลี้ยวก็มีมาให้นะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็น สีเดียวกับตัวรถตัดสีดำทูโทนมาให้ค่ะ ดูสวยงามสำหรับคันนี้ มือเปิดประตูเป็น สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะ สภาพภายนอกโดยรวมดูแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่มีที่ติเลยเบียร์บอกเลยสำหรับคันนี้เพราะสีสวยมาก มาดูไฟท้ายของเขากันบ้างค่ะสำหรับคันนี้ ไฟท้ายมาออกแบบมาได้ใหญ่มากสำหรับ รถรุ่นนี้ดูแล้วมองเห็นได้ชัดเจนสำหรับด้านท้ายของเขา เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นรุ่นตัว E นะ ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ค่ะ สปอยเลอร์หลังมีมาให้ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้เช่นกัน ระบบไล่ฟ้าด้านหลังเขาก็มีมาให้สำหรับตัว Innova คันนี้ ไฟตัดหมอกหลังมีให้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นเสาอากาศแบบ shark fin มาให้แล้วนะ เรามาดูในส่วนของตัวด้านในกันบ้างว่าภายในห้องโดยสารของเขาจะเป็นยังไงแล้วก็น่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในนะคะ เบียร์บอกได้เลยว่าเป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยสำหรับคันนี้ คอนโซลก็ออกแบบมาคุมโทนด้วยสีดำค่ะ ภายในห้องโดยสารเป็นสีดำนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัดตัวดำ piano black มาให้ด้วย แล้วก็มีลายมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ หน้าจอวิทยุก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามดูทันสมัยค่ะสำหรับคันนี้นะ เพราะแผงหน้าจอคอนโซลของเขาเนี่ยออกแบบมาใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะ เพราะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็รองรับในส่วนของตัว FM AM CD MP3 AUX นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย มีระบบรองรับในส่วนของระบบสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย อ่ะ อันนี้นะคะ ระบบสั่งงานด้วยเสียงของเขา แล้วก็ตัวนี้นะ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้าน แล้วก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตค่ะ เพราะว่าตัดในส่วนของตัวโครเมียมมาให้ด้วยในส่วนของตัวพวงมาลัยนะ แล้วก็ มีเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็ตัวนี้ ขออนุญาตปิดก่อนนะจ๊ะ ปรับลดเร่งเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมดต่างๆได้นะคะ บนพวงมาลัย แล้วก็รองรับในส่วนของตัวระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วย มาดูในส่วนของตัวหน้าจอกลางของเขา MID ตัวนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะมองเห็นชัดเจนแล้วก็ดูสบายตา เรียกได้ว่าดูเรียบหรูแล้วก็สปอร์ตมากเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ระบบแอร์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับแรงลมอุณหภูมิมีระบบ ไล่ฝ้าให้แล้วก็ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในเขาก็ใส่มาให้นะคะสำหรับตัวนี้ช่องต่อสาย USB AUX มีมาให้ค่ะ ยังใช้งานได้ทุกจุด แล้วก็ในส่วนของตัวโหมดของเขาก็จะมีในส่วนของตัว Eco Mode กับ Power Mode มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ระบบป้องกันการลื่นไถลเขาก็ใส่มาให้ ระบบเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ manual 5 speed นะคะสำหรับคันนี้ยังเป็น 5 speed อยู่นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้เบาะผู้โดยสารด้านหน้า ผู้โดยสารตอนกลางแล้วก็ด้านท้ายยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างอยู่นะคะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยสำหรับคันนี้ ระบายความร้อนได้ดีมากค่ะ แล้วก็ออกแบบมาเบาะผ้านี้นั่งได้ค่อนข้างที่จะดูสบาย แล้วก็ดูโอบรัดแล้วก็กระชับกับตัวผู้ขับขี่นะคะ พวงมาลัยก็สามารถปรับตำแหน่งสูงต่ำได้ค่ะคันนี้แล้วก็เป็นแบบยุบตัวได้ก็คือลดแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุนั่นเองสำหรับพวงมาลัยแล้วก็มีในส่วนของตัวแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ กระจกปรับขึ้นลงแบบไฟฟ้าค่ะสำหรับคันนี้ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะก็ปรับองศาแบบไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะปรับองศาอย่างเดียวนะจ๊ะพับยังเป็นแมนนวลอยู่นะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัว กระจก มีมาให้ค่ะตรงม่านบังแดดนะเดี๋ยวดูให้ว่ามีสองข้างเลยหรือเปล่า มีให้สองข้างเลยค่ะสำหรับตัวนี้กระจกมองหลังเป็นแบบตัดลดแสง เองอัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติ สำหรับตัวพวงมาลัยตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยขออนุญาตกดดูก่อน อ๋อเป็นดูกดดูรอบเครื่องแล้วก็ตัว กิโลเมตรว่าวิ่งได้กี่กิโลอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะพี่ ระบบไฟหน้าเป็นเปิดปิดแบบออโต้ด้วยได้แล้วก็ สามารถตั้งระดับในส่วนของตัวไฟหน้าได้ด้วยนะตัวนี้ มันจะมีอยู่ทั้งหมด5ระดับนะมันจะอยู่ตรงใต้หัวเข่าคนขับนะคะ ระบบปัดน้ำฝนตัวนี้ตั้งหน่วงเวลาได้จ้ะให้เร็วให้ช้าได้สำหรับคันนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้ภายในดูสปอร์ตภายนอกก็ดู ออกแบบมาดูสวยงามแล้วก็สปอร์ตเช่นกันค่ะสำหรับคันนี้ใครได้ไปเรียกได้ว่า โชคดีมากเลย รถเป็นปี 2018 เดี๋ยวจะไปสรุปราคาให้ตรงท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนเนาะ มาดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้นะห้องเครื่อง Toyota Innova คันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจไปทีละจุดนะคะ อ่ะเริ่มมาจากน็อตก่อนเลยเจมพาลูกค้ามาดูน็อตก่อนเลยจ้ะ อ่ะ น็อตยังเดิมๆอยู่นะคะสำหรับคันนี้เราส่องให้ดูเป็นจุดๆเลยสำหรับใครที่ไม่สบายใจในเรื่องของการออกรถมือสองเนี่ยที่ Perfectcar ของเราคุณสบายใจได้เลยเพราะว่าเรารับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เราไม่ขายนะคะสำหรับวันนี้ ดูให้แล้วน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มแบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็ในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนก็ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะสำหรับคันนี้รอยเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมๆค่ะ ให้ดูกันเลยสำหรับใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะ คุณสามารถเอาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูได้เลยเพราะว่าของเราย้ำอีกรอบหนึ่งไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวราคากันบ้างค่ะว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาสรุปราคากันท้ายคลิปนะคะ เบียร์ขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งรถเป็นปี 2018 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เป็นรุ่น E Toyota Innova นะคะ ราคาอยู่แค่ 597,000 บาท เปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 1,100,000 กว่าบาทประมาณนี้ค่ะ แต่อยู่ที่ Perfectcar ของเราขายแค่ 597,000 บาท แล้วที่สำคัญออกรถเริ่มต้น 100 บาทค่ะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีให้กับคุณเต็มๆอีกด้วย วันรับรถเรามีบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้ฟรีด้วยค่ะ และที่สำคัญฟรีในส่วนของรับประกันสูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรเราก็มีให้นะคะ ใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมเราก็มีโปรโมชั่น top up ให้กับคุณนะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะ วันนี้เราเปิดจองได้สูงสุดถึง 30,000 บาทเลยสำหรับรถคันนี้นะ ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะ เดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาล 87 นะคะ เต็นท์รถเพอร์เฟคค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เบียร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้าเกิดคุณกดติดตามคุณจะไม่พลาดในส่วนของตัวรถสวยๆ ที่เรานำมาอัปเดตให้คุณดูทุกวันค่ะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพร้อมรถสวยๆ ดีๆ ที่เพอร์เฟคค่ะ สวัสดีค่ะ